สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ ช่วงนี้ก็ถือว่าเดินสายครับเดินสายออก ต่อนกนะครับกับทีมงานต่างๆนะครับที่ รอโอกาสนะครับและจังหวะนะครับที่ว่างๆนะครับค่อยจะ มา ต่อนกร่วมกันนะครับผมวันนี้ ผมมาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผมจะมากับ ค่ายไหน นะครับเดี๋ยวไป สอบถามนะครับว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนของอุดรนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านพามานะครับ นี่แหละครับผมเจ้าภาพวันนี้นะครับผมพ่อก้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อก้องดงเรืองนะครับผมกุมภาวาปีนะครับวันนี้เรามาที่ไหนเนี่ยพ่อก้องบ้านอะไรพ่อ
มันน้องไผ่
บ้านหนองไผ่ อำเภอ โนนสูงเหรอ
ครับครับอำเภอเมียงวะ
อำเภอเมือง
ครับ
โอ้ครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะครับวันนี้ก็ ไม่มีสายภูครับแน่นอนเลยแหละวันนี้โคกอย่างเดียวกับทุ่งนา นะครับแน่นอนเลยวันนี้ นะครับเป็นไงนกแถวนี้พ่อกล้องพอได้ไหม
โอ้หลายหลาย
ไอเยอะๆนี่มัน
ครับจักสิได้มันบ่ได้นั่นแหละ
ว่า <laughs> มันเหลือเพราะอะไรไอ้ที่เยอะๆไอ้ที่บอกว่านกเยอะๆนี่มันเหลือเพราะอะไรนี่
<laughs> เดี๋ยวพอเจียด
เอาต้องแบบให้มันเหยียบดิพ่อครับมาด้วยกันวันนี้ทีมของพ่อกล้องก็3นะครับว่างกันเท่านี้
ครับ
เพราะว่าทีมงานก็ ข้าวเนาะข้าวยังไม่เสร็จใช่ไหมพ่อกล้อง
ครับครับครับ
ครับข้าวยังไม่เสร็จนะครับ
นั่นแล้วเขา
ก็มีพ่ออะไรนะพ่อ
อาจารย์พ่อเหลีย
เหลือนะครับพ่อเหลือสวัสดีครับพ่อ ครับโอ้เอาพางก่อน แล้วก็พ่อ
พ่อป๊อก
ป๊อกนะครับผมนุ่นนะครับหาใบไม้อยู่ได้ใบไผ่แล้วครับผมเอาไม่ใช่เนาะเอาพ่อป๊อกสวัสดีพ่อสวัสดีครับ มาวันนี้ครับ3ต่อนะครับทีมงานของดงเรืองนะครับนี่ทีมงานดงเรืองนะเอ้าอาจารย์แรกไปไหนอาจารย์แรก พ่อ
ไปนอกแล้ว
ไปนอกแล้ว ครับไปจังหวัดไหนนอก
ไปแล้วอยู่อิสราเอลแล้ว
โอ้ไปจังหวัดอิสราเอลเนาะ <laughs> ฝากถึงอาจารย์แรกนะครับทีมงานนะครับเสื้อเขียวยิ้มอยู่เลยนะครับผมนะครับแสดงว่าหายไปหนึ่งเนาะเดี๋ยวกลับมาระยะเวลากี่ปีพ่อไปอิสราเอล
สามมาสั่นตัว
3 ปี
ครับ
ครับ เหลือนกไว้ให้เลี้ยงไหมล่ะพ่อหรือยังไงหรือปล่อยทิ้งหมด
มันมาฝากไว้สามตัววะ
โอ้มาฝากไว้3ตัว
ครับ
ครับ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 โอเคครับขออนุญาต พลางพเนียดผมก็มากัน2นะครับ นั่นนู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 ่นครับหลบอยู่หาใบไม้พรางอยู่นะครับผมเอาพ่อเอาตรงรางมดแดงเหรอพ่อเอานู่นนั่นนั่นนั่น <laughs> เอาปอกยิ้มอย่างยิ้มอย่างเดียวนะครับผมนี่ เอาขออนุญาตพรางก่อนนะพ่อเนาะ โอ้บางคนก็พรางมาแล้วนะครับผมนะ อาจารย์ย้ายยังไงพ่อ มันหมานะวันนี้นะ เอาดีๆนะวันนี้นะ <laughs> โอ้พี่น้องครับสุดๆครับ ตังมีนี่เรียกพี่เรียกปู่เรียกย่าได้เลยครับผมเหนียวนะครับสุดๆเลย นะครับ ไม่เข้าร่วมเลยครับไม่มาใกล้เลยครับผม นะนกอยู่ตามต้นเลยครับผมมาก็มาขันโยนใส่กันนะผมยังไม่เห็นนกคูเลยตัวนี้ นะครับมีแต่มาขันโยนใส่เฉยๆนะครับ นะมีแต่เรียกห่างๆครับผม ดูต้นก็โอ้โหเนี่ยครับ นี่ขันโยน นี่ขันโยนในนี้ก็มี ครับไม่มาครับนี่ผมวางต้นนี้นะครับนี่ ไม่มา <laughs> ยอมเลยใกล้ๆครับมาก็มาเนี่ยต้นนี้ใกล้ๆแค่นี้ครับเนี่ยมาเท่านี้เท่านี้ไม่เข้าเลยครับมาขันโยนใส่ สุดๆครับต้องยอมรับเลยว่าไม้นี้นี่ ตังมีเรียกพี่ครับ นี่ตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่ ครับขันโยนอยู่นี่ ไม่ยอมออกมาครับนก <laughs> สุดๆครับสุดๆไม้พ่อกล้องนะครับผม <laughs> วันนี้เอาเจ้าอุบลครับผมเนาะ หลังจากเมื่อวานนี้ นกต่อหายไปตัวหนึ่งนะครับ <laughs> โอ้นะครับ สุดๆนะครับผมว่าน่าจะเอาการเหมือนกันครับนกแถวนี้เพราะว่ามันมีแต่นกเสียงดีๆครับพี่น้องครับ ผมว่าหลายคน มาวนมาตาม ชัวร์ๆเลยครับพี่น้องครับ ไม่งั้นมันไม่หลงเหลือมาขนาดนี้นะครับนกเยอะมากครับนก โอเคครับยังไงเดี๋ยวตอนนี้เที่ยงพอดีครับเอานกลงพักแล้วครับเพราะว่าเวลามันเที่ยงแล้ว นะครับนกก็เข้าไปในดอนมาแล้วครับตอนนี้ อันตรายครับไม่กล้าเข้าดอนครับช่วงนี้ <laughs> มีแผลอยู่ครับมีแผลอยู่นะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะย้ายไปยังไงหรือว่า จะย้ายในบริเวณนี้หรือย้ายหมายใหม่เลยเดี๋ยวขอไปคุยกับทีมงานก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะ ครับผมก็ พากันจะย้ายครับผมนะ พากันไปเอานกลงนะครับแต่ว่ามีทีมงาน เป็นแต้มอยู่ครับพี่น้องครับนี่ถือมาแล้วนะครับ นู่นพ่อบัตรครับพ่อบัตรก็หมานเหมือนกันนะครับได้นกเหลืองนะครับ โอ้ นี่ ครับนก
บักยังนี้บินว่ามีเขา
ฮะ อะไรนี่ <laughs> ไปเกี่ยวข้าวมาหรือพ่อฮะ <laughs> โอ้ มานครับพี่น้องครับหนึ่งแต้ม นะครับใช้ได้เลย นะครับโอ้ ดิ้นแรงดิ้นแรงเป็นพะเนียดแบบรูดนะครับ โอ้ ขนาดเหนียวๆเนาะพ่อกล้องเนาะ สุดๆแล้ว
บอกใจมันบอกเขาบอกเสียงเขาเถียงกัน
ไม่รู้ว่าเสียงไหนแล้วครับทีนี้เสียงไหนพ่อพอรู้ไหม
มันเสียงหน่อย
น้อยเพราะว่าเขามันก็เข้ากัน
โอ้ เสียงเล็กใช่ไหมครับ
กลาง
ครับ มีพ่อป๊อกนะครับตอนนี้ท่านปีนนะโอ้โหยอมรับเลย เคยเอาไม้เศร้าให้ว่าอย่างนั้นนะครับพ่อกล้องบอกว่า แต่ไม่เอาครับ
หายแล้ว
นี่พ่อเหลือนี่เป็นคนเอาให้ นะครับเอามาสำรวจดูหน่อยพ่อกล้องมาดูหน่อยพ่อ จะเป็นอย่างไรนะครับดูตัวตน
ให้พ่อปอกมาปลดให้จังสันดี
กัน
สันได้หรือมือ
<laughs>
คนใดนกผู้นั้นโอ้ยสั่น
โอ้ ยังไงเนาะ
ถือโยน
นี่นะครับแบบรูดนี่ก็จะพันกันนิดนึงครับพี่น้องครับ แต่เปอร์เซ็นต์มันดันออกยากครับนก
โอ้ขาดีเลย
ขาดีวะ หมดไปยังหนึ่ง
มดตัวยันเนาะ
ครับ
เคยเห็นคนหนึ่งเทียเกิดขึ้นมามีบ่บักเหนียว มีสีเหนียวทำได
มีของดีวะ
บ่เหนียว มันของมันจะแหลกฟังมันเสียงอยู่แล้ว
ก็
เสียงเล็กใช่ไหม
เสียงเฮ็ดดีเหมือนกัน
เสียงเล็กเนาะ
เล็กเล็กว่ากัน
ครับ
ว่าถือก็ละไปเดี๋ยวนี้หรอกว่านะ
ฮะ
นกขึ้นไหม
นกขึ้นใหม่แล้วพ่อ
ขึ้นไหมก็
อันนี้นกเก่านกโบราณ
ยังไง ขันว่าเธอบักตายเสียบักเสียตายแล้วเนี่ยบินมันก็บินว่าเว้ย ภาพเรานกภาพเรานกกันหรอก
เนี่ย แข้ง
โอ้ขาดีเลย
บอกว่าภาพเรานกว่า
นี่ดีนี่ดีนั่งดี งามงาม
นะครับหนึ่งแต้มเสียงเล็กเนาะพ่อเนาะโอ้โหสุดยอดครับพ่อเหลือนี่ครับ ฮะ อาจารย์ใหญ่ ว่ายังไงนะอาจารย์ใหญ่ ได้ตัวหนึ่งเนาะตัวเก่า <laughs> ครับผมอ้าวมีหมาแล้วครับควันเช้าเอ้ยภาคเช้าภาคเช้าครับภาคเช้ามีหมาหนึ่งแต้มพ่อเหลือนะครับนานหนึ่งแต้มแล้วฮะ
มันบ่ลง เสียงใหญ่อยู่เทิง
บอกเสียงใหญ่
ย่นว่า
คนที่หารอบไป
มันบินออกเดือนหนึงแล้ว
ครับตอนแรกพ่อเหลือเดินไปเจอกับผมนะครับแล้วท่านก็เลยถอยกลับคืนมา
ทางพุ่นบ่มีหม่องใส่
ครับ
คือว่าเป็นป้าไปพุ่น
เป็นป่าไปว่า บ่มีหม่องใส่
ครับ
นกหลายบ่บัดนี้
เป็นไงพ่อป๊อก
บ่มันมี
สวยไหมพ่อ
ได้ขึ้นมา
นกโค้งก็อย่างนี้นะครับมีตัวไม่ใหญ่มาก
เป็นไงเพี้ยนวิจารณ์ด้วยเพี้ยน
ตัวหลอดพุ่นวะ
ฮะ
ตัวหลอด
เนี่ย
ตัวหลอด
ก็น้อยหรอกตัว
ตัวมันหลอด
ครับ
ก็บ่คือม่วนแล้วเนาะ
<laughs> เอาละครับผมหนึ่งแต้มนะครับผมภาคเช้านะครับจัดไปแล้วนะครับพ่อเหลือ
ก็ล่องอยู่หน้าห้านพวกนี้น้อยๆหลอดๆพันบักน้อยๆหลอดๆบ่
ครับสวัสดีครับพี่น้องตอน4 โมงเย็นครับผม ก็เป็นหมายที่2นะครับหมายนี้นะพวกผมนะครับพากัน ขี่รถขึ้นมาอีกนะครับ ข้ามตรงดอนตรงนั้น มาอีกนะครับเพราะว่าดอนตรงนั้นโอ้ไม่ไหวครับนกเยอะจริงแต่ว่า นะครับสุดๆนะครับพอมาดอนนี้จะเป็นขึ้นมาตรงนี้จะเป็นทุ่งนาครับทีนี้ นะครับจะเป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่เลยนะครับ นกก็จะมีประปรายแหละครับทีนี้นะครับ อยู่เป็นคู่เป็นคู่บ้างนะครับ ก็ นกก็พอมีครับบินไปบินมาอยู่นะครับตอนนี้นะ ผมขอเจ้าบนนะครับวางนะครับไว้ตรงนู้นแหละครับพี่น้องครับ เป็น ไม้ที่4นะครับผม <laughs> ไม้4ครับย้ายมาเรื่อยครับผม จะมีรังแตนครับต้นสวยๆก็จะมี รังแตนนะครับบ้านผมจะเรียกว่าแตนลามนะครับจะเป็นรังที่ติดตามต้นไม้นะครับผมยาวๆนะครับเนาะ แตนรังมันยาวๆนะครับ อันตรายครับ ไม่กล้าวางนะครับ เลย ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเกือบจะถึงท้ายหมู่บ้านเลยนะครับพี่น้องครับ เอายังไงก็ รอดูครับตอนนี้ น่าจะยังไม่มีแต้มเพิ่มครับ น่าจะมีแต้มเดียวนั่นแหละตั้งแต่ ภาคเช้าแล้ว นะครับ ถือว่าท่าน เดินไปถูกจุดพอดีครับใส่ข้างสระว่าอย่างนั้นนะครับ นะมันก็นกชุมอยู่แล้วเนาะถ้าไปเจอสระเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แลกด้วย ความเสี่ยงนะครับเสี่ยงกระปูเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ โอเคครับไงเดี๋ยวรอดูครับใกล้แล้วครับอีกชั่วโมงเดียวครับ5 โมงนี่ก็น่าจะค่ำแล้วล่ะนะครับผมก็ ย้ายนะครับไม้ที่4เมื่อกี้ครับผมเนาะจะเป็นอย่างไรครับจะมีนกบินขึ้นเล่นหรือเปล่าช่วงเกือบจะ5 โมงนะครับผมเอารอลุ้นครับครับพี่น้องครับ นกอะไรเหยียบแล้วทีนี้ นะครับ เห็นแต่โดด นะครับมันทั้งเขาใหญ่ทั้งเขาไฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม เฮ้ย อะไรเหยียบแล้วครับพี่น้อง เนี่ยเขาใหญ่ก็บินอยู่ครับทั้งเขาใหญ่เขาไฟ นะ บิน กระจุยกระจายเลยครับเมื่อกี้นี่ นะ โอ้ยอย่าบอกว่าเขาไฟนะครับ โอ้ ครับดูครับ เขาไฟหรือเขาใหญ่เนาะ โอ้ย หางสั้นๆครับพี่น้องครับ จบข่าวแล้วแบบนี้ โอ้โห โอ้ สุดๆครับ นี่ดันเหยียบก่อนเขาครับพี่น้องครับ เอา โอเคครับ ใส่ต้นอย่างเงี้ยแหละครับมันไม่ยอมลงเลยครับ มันจะต้นเขียวๆอย่างเงี้ยมันไม่ยอมเข้าครับพี่น้องครับ เหนียวสุดๆครับมันชอบเนี่ยเข้าต้นแห้งเนี่ยครับบินอยู่2ต้นเนี่ย นะครับนก บินเข้าบินไปบินมานะผมก็เลยอดไม่ได้ครับ ตอนแรกใส่ต้นนี้ครับนี่ โอ้โห เอาครับ เซ็งเลยครับนกเขาใหญ่น่าจะเห็นแล้วครับเมื่อกี้นี่ ขออนุญาตนกลงครับ ครับผมก็วางต่ำอยู่นะครับผม วางต่ำๆเองนะครับโอ้นู่นครับยอด นี่ผมวางตรงนี้เลยครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย นะครับมันมา ช่วงจังหวะเมื่อกี้แหละครับผมเห็นแต่หางแล้วผมไม่อุ่นใจแล้วครับผม <laughs> หางสั้นๆนี่เรียบร้อยครับอย่างนี้ นะครับ โอ้ยครับเป็นนกเขาไฟครับสัตว์ป่า คุ้มครองนะครับผมนะ จะต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับวันนี้เจ้าอุบล นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ให้เขาครับพี่น้องครับ ถึงจะไม่ใช่ของจริงนะครับ แต่ก็ ให้รู้ครับว่ามาทำอะไรนะครับเนาะ ถ้าแต้ม รวมก็ ประมาณ 3-4 แต้มนะครับ 3-4 แต้มนี่แหละครับ นะ ตบพลาดไป1ครับสำหรับเจ้าอุบล นะครับโอ้ กินอาหารใหญ่เลยครับผม สงสัยไม่ได้กินครับเมื่อกี้นี่ นกมันบินเข้าบินออกอยู่เรื่อยครับนกเขานะครับแต่มันก็ไล่ตีกันมันอยู่ยอดครับขนาดใส่ต้นแห้งนะครับนกมันยังไม่นั่นเลยครับผมยังไม่สนใจนกเลยนะครับ นี่ ขอไฟครับเนาะเอาโอเคครับ ก็ถือว่าเป็นแต้มรวมแล้วกันนะครับผม ให้เขารู้นะครับว่านี่แหละเนาะ ก็คงจะเอาลงเลยครับพี่น้องครับเพราะว่า เดี๋ยวก็ค่ำนะครับ5 โมงนะครับเลิกไม่ดีแล้วครับแบบนี้ <laughs> ได้ปีกแดงจนเกินไปครับผมเป็นนกแก่ป่าไม่เอาครับแก่ป่าแบบนี้แก่ป่าเฉพาะปีกนะครับอย่างอื่นเป็นเด็กอยู่เลยครับ <laughs> เอาโอเคครับอุบลนะครับ หวังว่าคงจะเป็นนกที่ ได้เล่นนะครับต่อไปอีกนะครับเดี๋ยวค่อย คัดไปเรื่อยๆครับนก มันพอมี เล่นอยู่ครับพี่น้องครับนกนะ ก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปรอดูทีมงานครับเผื่อ มีแต้มเพิ่มนะครับผมอ้าวปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับเลี้ยงไม่ได้ครับสัตว์ ป่าคุ้มครองนะครับผม ครับก็ เริ่มทยอย นะครับเอานกมาแล้วครับ พ่อท่านก็หมานคนเดียวแหละครับวันนี้1 แต้มเท่านั้นแหละนะครับน่าจะไม่มีแต้มเพิ่มแล้วนะครับ นี่1 แต้มแต้มเมื่อเช้านี่แหละ นะครับผมของ ป๋าท่านก็ เข้ากันอย่างหนักอยู่ครับ บอกว่าเข้า 3-4 ตัวเข้า 3-4 ตัวไม่ค่อยเหยียบครับนกมันต้องเข้าเดี่ยวๆครับมันถึงจะเหยียบนะครับ ครับสวัสดีตอนค่ำนะครับผมพ่อเป็นไง
ครับสวัสดีครับ
แต้มเดียว
โอ้ ครับ <laughs> แต้มเดียว
โอ้ยเหนียวใช่ไหมครับ
โอ้เหนียวเหนียวเหนียว
ครับหมายนี้เป็นไงหมาย2
โอ้ไม้สองกัด ง่ายออกจากรถขนเฟี้ยง
ครับ
เข้ามาในป่านี่ก็คือเก่า
ครับผมนี่
โอ้ย
ใจไม่ดีครับถ้ามาใส่ใกล้ป่า <laughs> เสียวครับ
แม่นเนี่ย
เมื่อวานนี้มีแผลในใจอยู่เล็กๆอยู่ครับเมื่อวาน <laughs> ก็เลยออก
โอ้
กลางทุ่งเลยนะครับ
มาทา
โอ้โหนุ่นพ่อบัตร
นกหลายอยู่นกเขา
นะครับมาแล้วนะครับ
มันเข้าเทียหลายโพด เทียสามเทียสี่มันก็
น่าจะโมโหอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับอาจารย์ใหญ่ผม
มันว่าใหญ่สัก30ไม้เนี่ยมึง
ฮะ สายหาผม
ครับ
ย้ายกี่ไม้นะครับพ่อ
สัก30
30ไม้
ใหญ่
โอ้ย30ไม้นะครับ อย่า
โอ้
เอาจริงเอาจังมากเลยวันนี้จะเอาแต้มให้ได้นะครับ
บัดนี้ ย่านหลับนี่ตัวบัดนี้ มาดอกทางเนียนแน่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับผม <laughs> เดี๋ยวไปดูนะครับ
ย่าน ครับครับ
มาแล้วครับผมเจ้าภาพวันนี้ นะครับพ่อกล้องก็วันนี้มา2ต่อไม่ทำงานสักต่อเลยเนาะพ่อเนาะวันนี้เนาะ ครับ2ต่อ นะครับอ้าวเป็นยังไงวันนี้30ไม้นะครับเห็นสายรายงานอยู่นะครับวันนี้นะ เอ้ย
เดี๋ยวอุดรนั่นแหละ
สิมาอยู่ลูกมาอีกบ่พอเท่ามาอีกบ่
เป็น ยังไงพ่อ
อย่ามาอีกแล้วลูกเนาะอีก3งวดแล้วจังเศร้าเนาะ
30ไม้เนาะคุณพ่อบอกว่า30ไม้นะครับวันนี้โอ้โห เหนียวเหนียวเหนียว
บุรุษวัดเหนียว
สรุปได้กี่แต้มเนี่ยพ่อบัตรวันนี้เราสกอร์รวมเลย
กลัวรวมก็ได้เท่าไหร่วะ 5หรือ
แต้มเดียวเหรอ
6ตัวแล้วนะ
วิไม่นับนกต่อไม่นับจะไปนับทำไมนกต่อ
เอา ได้ตัวเดียวแล้วมั้ง
นะครับในตัวเดียวนะครับโอ้ย
เดี๋ยวก็เอาละ เอาผาเสียละ
<laughs> นี่แหละผ้าอยู่นี่แหละ
ผาเสีย
คุณพ่อก็วันนี้สายปีนนะครับต้องยกนิ้วให้ท่านเลยนะครับวันนี้พ่อป๊อกนะครับ โอ้โหทรหดนะครับ เห็นบอกว่าพ่อเอาขายแบ่งเศร้าให้ ไปใช้กี่ครั้งไม่ทราบนะครับขายต่อเลยว่าใส่ไม่ได้ครับวางพเนียดไม่เป็น สู้ปีนไม่ได้ครับผมดูต้นที่ท่านปีนก็โอ้โห ต้นคูณนะครับถือว่าสูงอยู่นะครับ ท่านก็ปีนได้สบายเลยเป็นผมผมไม่ปีนนะครับ
ต้นนี้เขียนเนาะ
ฮะ <laughs> โดนต้นมีแตนใช่ไหมว่าเป็นยังไง
ตัวลงว่ารูดเลยเหรอ
<laughs> กระโดดลงเลยแล้วว่าเนาะ เอามา สรุปคลิปครับ
ก็สรุปไปดีมั้ง
นะกี่แต้มพ่อกี่แต้มสรุป ฮะ
แต้มเดียว
แต้มเดียวยังไงดูในถุงก่อนนี่เปิดดูในนี้ก่อนนี่
เฮ้ย นกไก่
เอาเปิดหน่อยมันมีกี่ถุงอยู่ในนั้นน่ะ
แต่ท่าน
เอาเปิดดีๆ <laughs> ไม่อีกถุงข้างหน้านี่ถุงกลางนี่ถุงกลางถุงกลางอันนี้นี่ถุงนี้นี่
โป แต้มทะ
ดูก่อนสิอย่าเพิ่งสรุปว่าแต้มเดียวสิพ่อ
เอา โอ้
นั่นแน่
ย
เห็นไหม
ตัวร้อยอ่ะตัวร้อยอ่ะ
เป็นยังไง เป็นยังไงพ่อ
โอ้ของแท้ของแท้เลย
เอ๊ะ
โอ้มัน
<laughs> อื่นว่าบล็อกเลยว่า
มัน
งวดที่สองมัน
เร็วตันเร็วตัน
เข้าสามตัวก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง
เร็วตัน
มันว่า โดดโดดโดดจะบอกนกเขา
ครับลูกกำลังเข้ากันเป็นไงพ่อจะสรุปสิทีนี้
เร็วโอ้ เร็วเร็วตันเร็วตันเร็วตัน
ทีมงานเราก็ไม่พลาดนะครับผมวันนี้
ฟาดฟาดมาสอง
โอ้ยนะครับ
ตันตันตัน
จะต้องได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับเพราะว่าเป็น
ปล่อยมาเราปล่อยเขาสูง
สัตว์ป่าสงวนนะครับผมนกเขาไฟวันนี้
โอ้
รวมทีมครับ2 แต้มครับผม
แต้มสองแต้ม
ขออนุญาตครับผมวันนี้ก็ถือว่า
มัน
สนุกสนานนะครับมันฮานะครับถึงจะมากันแค่นี้จริงๆมีเยอะกว่านี้เนาะพ่อกล้องเนาะครับแต่ว่าทีมงานนั้นติดข้าวเกี่ยวข้าวอยู่ครับพี่น้องครับยังไม่เสร็จ
เกี่ยวข้าวอยู่เกี่ยวข้าวอยู่
อย่างเช่นอาจารย์ใหญ่ใช่ไหม ไปเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จครับเกี่ยวมือ ครับผมครับผมโอเคครับ สมกับฐานะเลยนะครับนี่ <laughs> เอาละครับพี่น้องครับก็ เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ <laughs> จะได้จะมาถือทำไมเราเอาไปซ่อนไว้ไอเขา
เฮ้ย
โอ้ยเขาไฟจะมาถือทำไมเอาเก็บไว้ก่อน
เอากระลกไปละ
<laughs> ก็ไว้วันนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องเช่นเคยตอนท่านที่ใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ
ปล่อยมัน ปล่อยอะไรดีแล้วนี่ แม่เรียกปล่อยมัน
สำหรับผมกับทีมงานวันนี้ครับอุดรนะครับไปก่อนครับคุณพ่อสวัสดีครับมันหมานโอ้สุดยอดสุดยอด นะครับแล้วก็ พ่อป๊อกครับจะใช้เศร้าไหมนี่ จะใช้เศร้าไหม
อย่าเล่น
เอาใช้ทำไมขายต่อ <laughs> ครับผมเอากล้องครับเจ้าภาพครับผมสวัสดีครับผมเจอกันใหม่ครับ เอาพ่อบัตรครับสวัสดีครับ
ครับ
จะไปยุ่งอะไรกับนกเขาไฟไปยุ่งอะไรมากมาย
ยุเขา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 
จะได้ปล่อยแล้วนี่